แค่เลือกที่เรียนผิดอะชีวิตพวกแกอาจจะไม่ได้พัง แต่อาจจะเบื่อไปทุกวันตลอด สี่ ปีเลยก็ได้นะ เตรียมตัวเข้ามหาลัย อี พี ที่ สอง แล้วนะฮะคลิปนี้แนทโตะจะมาพูดถึงการเลือกคณะและมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้จะพูดสั้นๆเลยนะ เวลาจะเลือกคณะเนี่ยให้ทุกคนถามตัวเองก่อนเลยว่า อย่างแรกเลยคืออยากมีชีวิตแบบไหนในอนาคต อยากจะทำงานหน้าคอม อยากจะอยู่กับคน อยากจะมีอิสระ อยากจะมีเงินเดือนเยอะๆเรื่อยเปื่อยไปได้เลย
คิดแบบ
เพื่อที่จะตีกรอบหลาย ๆ อย่างให้มันแคบลงนะฮะต่อไปอย่างที่สองคือต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไร คือไม่ต้องคิดไปถึงเชิงลึกเลยก็ได้ เพราะเรารู้ว่าน้องๆที่เพิ่งเรียนจบมาหลาย ๆ คนยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองชอบอะไร แต่ถ้าเกิดคิดไม่ออกจริงๆอ่ะให้กลับกันลองหาให้ได้ว่าเราไม่ชอบอะไร แล้วตัดคณะที่มันตรงกับสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยออกไปแบบอุ๊ยเราไม่ชอบคุยกับคนน่ะ ก็ตัดสายบริการออกไป ตัดสายนิเทศศาสตร์ออกไป สามเลยคือเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นไหวไหมในตลอด สี่ ปี ลองจินตนาการนะว่าเราต้องอยู่ที่นั่นเรียนแบบนั้นอยู่กับคนแบบนั้นทุกทุกวันเป็นตลอด สี่ ปีอะเราจะไหวไหม อันนี้สำคัญมากเลยนะเว้ยเพราะว่าหลาย ๆ คนแบบมีการโยกย้ายคณะเหตุผลนี้แหละ ทีนี้เนี่ยพอเราเลือกคณะแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือการเลือกมหาลัย จริง ๆ เราต้องคิดควบคู่ไปเลยนะ เพราะว่ามหาลัยแต่ละที่เนี่ยสภาพแวดล้อมจะต่างกัน ข้อดีข้อเสียจะต่างกัน บางที่ก็จะเด่นสายศิลป์บางที่จะเด่นนิเทศศาสตร์ บางที่เด่นวิทย์ แล้วแนะนำเลยให้เข้าไปดูรายวิชาที่ต้องเรียนจริง ๆ ด้วย เวลาเข้าไปเรียนจริงๆจะได้ไม่ต้องมี feel แบบว่าเอ้ยกูมาเรียนสายนี้ต้องเรียนวิชานี้ก่อนแล้วแบบโอ๊ยวิชาที่ฉันอยากเรียนมันมีน้อยมากอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมาบ่นที่หลังนะจ๊ะเพราะว่าบางทีอะวิชาที่ต้องเรียนมันก็คาดเดาไม่ถูกจริง ๆ ใครที่กำลังเลือกคณะอยู่นะฮะลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะแนทโตะอ่านหมดเลย เพราะว่า <laughs> คนคอมเมนต์น้อยเผลอๆไม่มีคนคอมเมนต์ก็ถ้าอยากให้เราช่วยคิดอะไรให้ก็คอมเมนต์มาได้เลย อย่าเงียบ เหงา เข้าใจไหม เหงาเวอร์